นี่เราจะมาสาธิตการใช้งานสำหรับคนที่ไม่เคยใช้รถ MG4 นะครับครั้งแรกนะครับดูคลิปนี้คือสามารถทำได้เลย ขั้นตอนแรกขึ้นมาบนรถต้องทำอะไรบ้างครับ
โอเค ขึ้นมาครับตอนแรกหนึ่งคือเราขึ้นมาถึงปั๊บเราเหยียบเบรกเลยนะครับกุญแจอยู่กับเราเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบเบรกนะครับผมตัวนี้พอเหยียบเบรกเสร็จปั๊บระบบตัวรถจะทำงานนะ
เดี๋ยวเราจะมาดูใต้ท้องกัน ก็จะมาดู นะครับ แผ่นรองใต้ท้องแบตเตอรี่นะครับว่า มีน็อตมีอะไรครบไหมนะครับ ก็เช็คโดยแบบเบื้องต้นนะครับคร่าวๆ
อันเนี้ย คนไม่เป็นแบบเมย์อะเมย์เชื่อว่าคนดูคลิปเนี้ยทำเป็น นะ
อ่าฮะ
เริ่มอันนี้คือถ้าเกิดเราอยู่บ้านเราก็จะมีไอ้ตัวนี้
อ่าฮะถูกต้องครับตัวชาร์จ
แล้วเราก็จะมีการติดตั้งไอ้ตัวนี้ด้วย
เบรกเกอร์ตัดไฟ
เบรกเกอร์ตัดไฟ
ครับผมถูกต้องครับแล้วก็หัวชาร์จตัวนี้เราก็ลากไปได้เลยติดเสียบตัว
ก็คือปิดหรือเปิดเบรกเกอร์ก่อนนะคะ
เปิดก่อนก็ได้ครับผมโอเคเปิดเบรกเกอร์ก่อนแล้ว
หนูไม่รู้
โอเค
อันดับแรกเปิดนะคะเปิดเบรกเกอร์
เปิดเบรกเกอร์ เปิดเบรกเกอร์เสร็จ เชิญครับ
ลากหัวนี้ไป
ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภคินวาไรตี้นะครับ วันนี้ก็พาแม่บ้านเนี่ยมารับลูกชายกลับบ้านแล้ว ต่อจาก EP 114 ที่เราได้มาทดลองขับที่ ศูนย์ MG Wish Motor นะครับเลียบทางด่วนรามอินทราก็เซลล์น้องเฟิร์นคนเดิมครับ ก็กำลังทำสัญญากันอยู่นะครับ จากนั้นก็ถ่ายรูปส่งมอบรถนะครับ ก็พิธี ของเราก็คือเอามะนาว4ลูกนะครับ เหยียบนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการอธิบายการใช้งานเบื้องต้นสำหรับ MG4 รถไฟฟ้า 100% หรือว่าเจ้า MG4 Electric นะครับ เดี๋ยวไปพบกับเซลล์ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ที่ปรึกษา MG ครับจาก MG Wish Motor ครับผมสวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ก็จะมีการส่งมอบลูกค้ารถ MG4 นะครับผมครับเหลือลูกค้าเชิญตรวจรถก่อนนะครับครับผม
คือวันมารับรถนะคะเขาจะมีใบแบบนี้ให้เราด้วย เป็นการ checklist ในการตรวจสอบรถว่า
ครับ
ก่อนเราที่จะรับ หนี้หนึ่งคันอันมหาศาลของเราที่มา
ครับผม มูลค่า
ทำอะไรบ้างโอเคให้พี่แนะนำเลยครับ
โอเค ได้ครับเบื้องต้นแล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยของตัวรถนะครับผมหนึ่งความสะอาดของตัวรถนะครับข้อนี้เลยครับพี่ความ
ค่ะ ค่ะ
เดินตรวจก่อน
สะอาดภายนอกพี่ลองตรวจดูครับว่าโอเคไหมจริงๆเราก็ตรวจสอบให้หมดแล้ว
อันดับแรกก็พวกความสะอาดภายนอกเนาะ
ครับผม
ก็คือจริงๆอ่ะเรามาดูตั้งแต่วันก่อนแล้วที่เขาล้างรถ
ครับ ครับ
ก็คือเราเห็นแล้วแหละว่าเขาล้างให้เราแล้วเราก็คือเราดูเนี่ยดูว่ามันสะอาดไหม
ครับ ครับ
เนี่ยกิ้งไหมอย่างเงี้ยนะคะ
โอเคครับ
เนี่ยพอไม่สะอาดเราก็เป่าๆทิ้งมันก็จะสะอาดแล้ว
ครับ
นะคะ
ครับ
เรียบร้อยความสะอาดรอบรถ
ครับโอเคต่อไปที่2นะครับพี่ก็ดู
ต่อไปที่สอง
list ตามได้เลยนะครับผมเบื้องต้นก็ตรวจสอบมาแล้วล่ะครับผมแต่เบื้องต้นพี่ก็ตรวจสอบไปรอบนึง
พื้นที่เก็บของหลังรถ
โอเคเชิญครับพี่ นี่เลย
อ่ะไอตัวเปิดมันก็จะอยู่ข้างใต้
ถูกต้องครับโอเคครับตัวนี้หลังรถนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับโอเคครับ
ตรงนั้นนะคะ
อันนี้จะเป็นกล่องอะไรครับ
กล่องตัวชาร์จที่ติดตั้งที่บ้านลูกค้า wall box ครับผมใช่ครับเตรียมให้พร้อมหมดแล้วนะครับอันนี้ตัวชาร์จฉุกเฉินตัวนี้นะครับผมโอเค
บล็อกเนาะ
ความสะอาดของตัวรถด้านหลังนะครับผมก็ลองดูเนาะเรียบร้อยนะครับผม
ของครบนะคะ
โอเค
ตัวนี้คืออะไรอะคะ
ไอตัวนี้คือตัว แรงลมยางเติมลม
อ๋อตัวเติมลม
เสียบที่ตัวจุดบุหรี่แล้วก็เติมลมยางอันนี้น้ำยาใช้คู่กัน
อ๋อปั๊มเติมลม
ปั๊มเติมลมครับผมใช้คู่กัน
อ๋อ
นะครับจริงๆเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วโทรหา
อัน นี้
call center MG Thailand ดีกว่าเขาดูแลให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับฮะ
แล้วต่อไปก็เป็นอุปกรณ์ประจำรถเช่นยางอะไหล่แม่แรงชุดเครื่องมือประจำรถก็เมื่อกี้แหละ
ถูกต้องครับ ชุดเมื่อกี้นี่เลยพี่ถูกต้องครับ
ก็คือชุดเมื่อกี้
ชุดปะยางฉุกเฉิน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ไฟติดนะเดี๋ยวต้องดูไฟด้วยนะครับไฟติด
โอเค โอเคครับ
มีไฟนะ
ไฟส่องแสงติดโอเค
จ้ะ
มีไฟกล่องเสร็จต่อไปความสะอาดในห้องโดยสารไม่มีฝุ่นสิ่งสกปรกหรือรอยเปื้อนใดๆก็คือเราก็จะดูข้างในกัน
โอเคขอบคุณ เชิญเลยครับ โอเคได้เลยครับขออนุญาตเปิดประตูให้เนาะ โอเคครับเชิญครับพี่ เราดูรถกันครับความสะอาดนะครับผมขออนุญาตครับ เชิญครับ
ค่ะ
ไปเข้าไปตรวจเลย
ก็จะเห็นว่าพื้นเขาก็จะปูพรมแล้วนะคะพรมก็เป็นพรมกระดุมสวยดี
เออไม่ต้องซื้อแล้วเนี่ยเฮ้ย
สวยดีไม่ต้องซื้อแล้ว
เฮ้ย
และเราใส่ประหยัดนะคะ
เฮ้ยศูนย์นี้โอเคเลยโอเค
ส่วนนี้เขาให้พรมสวยนะคะนี่นะคะ
ครับผม ครับ
พรมแบบดีอะสะอาดใช้ง่ายไม่ต้องซื้อหรอกอย่างเงี้ยใช้ได้ยาวๆเลย
ไม่ต้องซื้อแล้วเนี่ย ได้แล้วเออแล้วก็เรานั่นอยู่
โอเคครับผม
ปกตินะคะ สะอาดสะอ้านดีนะคะข้างในความสะอาดห้องโดยสารไม่มีฝุ่นไม่มีสิ่งสกปรกนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการปรับเบาะที่นั่งเข็มขัดนิรภัย
ถูกต้องครับผมลอง test ได้เลยครับผมได้
เป็นเรื่องของการปรับเบาะนะคะปรับเบาะก็เนี่ยเราก็ลองมานั่งดู แต่เบาะโดยสารไม่แน่ใจว่าปรับอ๋อปรับแมนนวลนะคะ
ตัวนี้เป็น manual ครับผมเบาะคนนั่งที่เป็นไฟฟ้าครับ
แล้วก็เนี่ย ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นไฟฟ้าไฟฟ้าจะมีของฝั่งคนขับเพราะเราซื้อเป็นตัวดีเนาะเราไม่ได้ซื้อตัวท็อป
เลื่อนได้
ไม่แน่ใจว่าตัวท็อปนี่เบาะปรับไฟฟ้า
ไฟฟ้าเหมือนกัน ไฟฟ้าเหมือนกันครับผมหมดเลยครับผมใช่ครับ
หมดเลยไหมคะ อ๋อ
ก็คือว่าตัวท็อปก็ปรับไฟฟ้าคนนั่งอย่างเดียวแล้วก็ตัวรองก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคต่อไปเป็นเรื่องของการตรวจสอบไฟเตือนบนหน้าแผงปัดนะคะ
ครับ
น่าจะปัด
อันนี้ต้องให้พี่ที่เขาทำแล้วแหละ
โอเค ได้ครับผมได้
โอเคแล้วพอเราขึ้นมาปุ๊บ
ครับ
เราเหยียบเบรกหนึ่งครั้ง
ครับผมแล้วก็จะติดเลย
แล้วก็จะติดแบบนี้
ครับผมแล้วก็ไฟทุกอย่างก็จะโชว์นะครับว่าสงานโปรดรบกวนคุณพี่ปิดดูด้วยครับ
ประตูหลังนะครับ
โอเคครับผมโอเค
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ไฟมันก็จะขึ้น
จะขึ้นโชว์ปกติทุกอย่างก็โชว์เป็นปกติหมดเลยนะครับตัวไฟเช็คให้หมดแล้วนะครับ
โอเค
ครับผม
ไฟในเก๋ง
ไฟในเขตตัวนี้ได้เลยครับพี่เปิดได้เลยครับตัวนี้นะครับผมโอเคเช็คให้หมดแล้วตรวจสอบให้หมดแล้วนะครับ
โอเคตรวจสอบ ไฟ เปิดสวิตช์
ครับ
ต่อไปเป็นเรื่องของ
เชิญเลยครับ
การทำงานของเครื่องยนต์ก็เป็นปกติก็นี่พอเราขึ้นมาปุ๊บแอมก็จะติด
ปกติครับผม ถูกต้องครับเครื่องทำงานแอร์ติดนะฮะ
อย่างนี้เลย
ครับผม
ต่อไปที่ปัดน้ำฝนค่ะ
โอเคได้ครับผมตัวนี้ทำงานปกตินะครับ
แล้วก็วิทยุเครื่องเล่นเพลง
โอเคได้ครับตัววิทยุตัวนี้ค่อนข้างไม่ได้เลย นะครับโอเค
อันนี้จะเป็นการรีวิวใช้รถเบื้องต้นแบบ
ก็คือก็เหมือนการทดสอบเป็นการ
ทดสอบทั่วไปนะครับ
เรามารถจริงเลย
เครื่องปัดแหละเนาะโอเค
ใช่ครับถูกต้องครับปรับคือทุกอย่างล็อกได้หมดนะครับทำงานปกตินะครับ
ค่ะ
โอเค
การทำงานของที่จุดบุหรี่
โอเค
เรามีที่จุดบุหรี่ด้วยใช่ไหมคะ
ตัวนี้จะเป็นตัวนี้ครับแทนที่ว่า
อ๋อ
วิทยุ
ตัวนี้
สำหรับ
ไฟดับเลย
โอเคครับ
วิทยุค้าง
โอเคครับเรียบร้อยครับ
อ๋อ มันก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราติดเราด้วยความเราซื้อรุ่นดีเนาะเราจะไม่มีกล้องหน้ากล้องหลังเผื่อเราเดินสายกล้องเองแล้วก็มาจุ๊บกับตรงนี้ได้
ใช่ครับ เราสามารถ เดินสายติดตั้งกล้องได้เลยใช่ครับผม
โอเค
ครับ
ต่อไปเป็นเรื่องของการปรับนาฬิกาค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับปรับให้หมดแล้ว
นาฬิกาจะ
ครับ
ปรับแล้วนะคะ
ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับผมใช่ครับ
นี่นะคะ
ตอนนี้เวลา
ไม่ใช่ในเต็มนี่นะคะ
14ถูกต้องครับตรงโอเคครับ
9:14โอเคตรงเป๊ะ
ค่ะเรื่องของแตรค่ะ
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ
เสียงดังเพราะชัดเจนนะคะเรื่องของการทำงานของกระจกอันนี้เรายังเอาลงไม่ได้เนาะ
ครับผม ยังไม่ได้เพราะเพิ่งติดพีไป
เราเพิ่งติดฟิล์มไป
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ข้ามไปนะครับตอนนี้
แล้วก็ความสะอาดของห้องเครื่องเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ
ครับ โอเคได้ครับเชิญเลยครับตรวจสอบความสะอาดของห้องเครื่อง
โอเค อันนี้ทดสอบห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวรบกวนพี่เปิดเลยค่ะ
เปิดตรงนี้พี่นะ ได้ครับตรงนี้เนาะเอามาแจก
เอามือสอดข้างใต้นะคะ
เจอครับตรงนี้แล้วก็
เนี่ยมันจะมีเดือยอยู่นะพอมีเดือยปุ๊บยกขึ้นมา
โยกมาตรงนี้ ตรงนี้นะโยกตรงนี้ซ้ายนะครับผมโอเคครับ โอเคนะครับเชิญเลยครับ
มีอะไรบ้าง
ก็มีน้ำหล่อเย็นทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ตัวทำงานของมอเตอร์นะครับผมก็ตรวจสอบให้หมดแล้วทำงานปกตินะครับผม
ความสะอาด ห้องเครื่องจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ปิดทั้งหมดนะคะ
ครับผมไม่มี ถูกต้องครับ
จะเป็นโล่งๆหน่อย ก็ดีระบายความร้อนง่ายแล้วก็เก็บรักษาง่ายนะคะ
ระบบแสงสว่างก็คือ
ตัวไฟ
เปิดไฟก็คือชัดเจนนะ
ครับผม ครับ
ใช่ ความสว่างไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรกมาจะไม่ไปเหยียบให้นะ
โอเคเดี๋ยวบุคคลเส้นให้เดี๋ยวพี่อยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวบุดูให้ครับ
อ่ะ โอเคค่ะ
นี่ต้องพูดด้วยนะระบบไฟ
ต่อไปอันนี้นะคะอันนี้เป็นระบบไฟไฟก็คือไฟหน้าเนาะไฟหน้า ไฟหน้าไฟเลี้ยวแล้วเดี๋ยวไปดูไฟท้ายกับไฟเบรกนะคะ ไฟท้ายติดไฟเลี้ยวติดนะคะ เดี๋ยวเหยียบเบรก เหยียบเบรกติดนะคะเป็นปกติตากล้องไม่มาเลยค่ะโอเค ติดหมดแล้ว
นี่คือไฟเบรก
เดี๋ยว
อย่างดี
พี่เหยียบเบรกอีกทีหนึ่งค่ะเหยียบเบรกทีนึง โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อันเนี้ย คนไม่เป็นแบบเมย์อ่ะเมย์เชื่อว่าคนดูคลิปเนี้ยทำเป็น นะ
อ่าฮะ
เริ่มอันนี้คือถ้าเกิดเราอยู่บ้านเราก็จะมีไอ้ตัวนี้
อ่าฮะถูกต้องครับตัวชาร์จ
แล้วเราก็จะมีการติดตั้งไอ้ตัวนี้ด้วย
เบรกเกอร์ตัดไฟ
เบรกเกอร์ตัดไฟ
ครับผมถูกต้องครับแล้วก็หัวชาร์จตัวนี้เราก็ลากไปได้เลยติดเสียบตัว
ก็คือปิดหรือเปิดเบรกเกอร์ก่อนนะคะ
เปิดก่อนก็ได้ครับผมโอเคเปิดเบรกเกอร์ก่อนแล้ว
หนูไม่รู้
โอเคเปิดเบรกเกอร์
อันดับแรกเปิดนะคะเปิดเบรกเกอร์
เปิดเบรกเกอร์เสร็จ เชิญครับ
ลากหัวนี้ไป
ครับ
ระวังเบรก
ได้เลยค่ะ
โอเค แล้วก็นี่ครับผมเปิดได้เลยแล้วก็ ใช้ตัวนี้ เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้การ์ดที่เรามีแตะที่ตัว ชาร์จ
ต่อที่ตัวชาร์จ
ก็ติดเลยจะล็อกรถก็ได้ไม่ล็อกก็ได้ครับผมแต่ล็อกก็ดีกว่านะครับครับผม
ค่ะ
แล้วก็สมมติถ้าเราไปชาร์จตามปั๊มข้างนอกอ่ะต้องล็อกรถด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ล็อกด้วยครับผมล็อกด้วย
ถ้าไม่ล็อกมันจะไม่ชาร์จ
ใช่ครับผมเป็นตัวชาร์จแบบ
โอเค
DC นะครับโอเคครับ
อัอันนี้
นี่คือตัวชาร์จฉุกเฉิน นะฮะตัวนี้ emergency charge นะครับเราก็เปิดดูได้เลย จะเป็นแบบนี้นะครับผมโอเค
อันนี้สมมติว่าบ้านไหนยังไม่ได้ติด
บ้านไหนยังไม่ติดตั้งไอตัวชาร์จแล้วก็ชาร์จเสียบแทนก่อนนะครับผม
เนาะยังไม่ได้ติดตั้งไอ้ตัวที่ชาร์จ มีข้อแนะนำหรือเตือนไหมคะเวลาใช้ตัวเนี้ย
จริงๆก็ไม่มีอะไรก็เราก็สามารถใช้กับไฟบ้านได้เลยโดยปกตินะครับผมเสียบไฟที่บ้านได้เลยนะครับแล้วก็ชาร์จกับตัวรถได้เลยชาร์จทั้งคืนได้เลยตัวนี้
ค่ะ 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 เดี๋ยวถ้ามันเต็มแล้วตัดเองไหมคะ
นะครับผม ตัดเองอยู่แล้วครับตัดเองอยู่แล้วนะครับผมโอเค
อ๋อ แล้วตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเสียบกับไฟบ้านเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าเกิด จะค่อยนำเสียบกับตัวกำแพงเลยไหมคะเหมือนกับเต้าเลย
เสียบกับตัว ที่เขาแนะนำก็เสียบกับเสียบไฟที่เป็นปลั๊กฝั่งกำแพงก็ได้ปลั๊กฝั่งกำแพงฝั่งพื้นได้หมดเลยนะครับอย่าเสียบปลั๊กลอยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
โอเค
อ๋อมันเคยเกิดอันเนี้ยได้อันเนี้ยเซลล์เนาะเซลล์บอกมาเขาบอกว่ามีลูกค้า
ครับ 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 ครับ
ค่ะเหมือนกับเอาตัวไปเสียบยังไงไม่รู้ตัวไหนละลายนะคะน้องเฟิร์น
ครับ ตัวนี้ตัวปลั๊กไอตัวปลั๊กไฟที่บ้านมันละลาย
อ๋อตัวปลั๊กไฟตัวนี้ก็ละลาย
ตัวนี้ด้วย ครับผม
ก็เล่าดิว่าเกิดเคสอะไรบ้างเอาไม้ให้เฟิร์น
ลูกค้าว่ายังไงบ้าง
เกิดเคสเองเกิดเคสอะไร
เอาไม้ให้เฟิร์นที่เสื้อตัวเองให้น้อง ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างที่ว่าเคยเล่าให้ฟังว่าทำไมมันไหม้อะไรตรงไหนอะ
เอา ปลั๊กที่บ้าน
บอกไปเลยเฟิร์น
ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ
บอกไปเลยครับที่มันไหม้อะ
แบบ ลูกค้าเอาอันเนี้ยค่ะไปเสียบไฟแล้วแบบอาจจะเสียบไม่แน่นมันก็เลยทำให้แบบ
มันหลวม
ไฟ
ไฟ
มันไหม้ได้
ใช่ครับ
ใช่ใช่ต้องควรระวังนิดนึงตอนเสียบก็ต้องดูให้ดี
อ่าฮะ ครับ ครับ
ได้ไหมคะ
ๆถ้าอันนี้เค็มไม่ได้
ครับผมเกิดจากการทำงานของตัวเรามันจะเคลมไม่ได้แต่ถ้าเกิดจากตัวผลิตภัณฑ์มันเคลมได้นะครับ
โอเคครับ
ครับ
นี่เราจะมาสาธิตการใช้งานสำหรับคนที่ไม่เคยใช้รถ MG4 นะครับครั้งแรกนะครับดูคลิปนี้คือสามารถทำได้เลย ขั้นตอนแรกขึ้นมาบนรถต้องทำอะไรบ้างครับ
โอเคขึ้นมาตอนแรกหนึ่งคือเราขึ้นมาถึงปั๊บเราเหยียบเบรกเลยนะครับกุญแจอยู่กับเราเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบเบรกนะครับผมตัวนี้พอเหยียบเบรกเสร็จปั๊บระบบตัวรถจะทำงานนะครับผมหน้าจอแจ้งเตือนทุกอย่างแจ้งเตือนหมดเลยนะครับผมตัวนี้ก็ดูหน้าจอปกติได้นะครับโอเคตัวนี้
โอเค
นะครับหน้าหลักจะเป็นตัวนี้นะครับคือหน้ามาตรฐานทั่วไปจะเป็นตัวนี้ เข้ามาสตาร์ทเสร็จปั๊บจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับผม
อันนี้จะบอกพวกเปอร์เซ็นต์
พวกเปอร์เซ็นต์ไฟฟ้าต่างๆของตัวรถ
ระยะทางวิ่งได้
ถูกต้องครับชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะ
อะไร 99%
ค่ะ
ครับโอเคเวลาเราเข้ามานั่งปุ๊บเราก็ดูว่าปรับระบบต่างๆของตัวรถมือใหม่นะครับผมปรับมาซ้ายมือตรงนี้นะฮะแล้วก็จิ้มตรงนี้ตัวรถตรงนี้นะครับผมโอเคมันจะขึ้นโชว์ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งการขับขี่ของการขับรถนะครับก็มีอะไรบ้างโหมดการขับขี่นะฮะมีแจ้งหมดเลยนะครับประหยัดปกติสปอร์ตหรือว่าตั้งค่าเอง
ครับ แล้วก็เลือกเอาตามความต้องการ
เราตั้งโหมดปกติก่อนก็ได้มือใหม่นะครับผม
ครับผม
อันที่2การกินค่าพลังงานคือการ regen ไฟไปเก็บที่แบตเตอรี่นะครับผมถ้าเกิดสูงตัวนี้จะเป็น
ครับ
curve 3นะครับผม
ครับ
จะ regen ไฟไปเก็บเยอะที่สุดนะครับแต่มือใหม่แนะนำเป็นตัวต่ำก่อนก็ได้เป็นเลขหนึ่ง
อืม ครับ
เวลาการขับมันจะได้ไม่หน่วงมากนะครับผมจะได้เป็นการขับรถปกติได้เลย
ครับ
นะครับผมหน้าแรกจะเป็นหน้านี้
ครับ
หน้าที่2ระบบการขับขี่นะครับผมตัวนี้ Adaptive Cruise Control เรา มือใหม่ก็แนะนำปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ปิดก่อนเลยนะครับปิดตรงนี้อันนี้คือตัวเปิดนะครับปิดเลย
เอานี่ตัวนี้ที่มีปัญหาเยอะๆในกลุ่มนะครับต้องปิดเลยใช่ไหมครับตัวระบบ
ใช่ครับผมดึงก็ ปิดเลยดีกว่าครับพี่พอเราชำนาญการขับรถชำนาญเสร็จเราก็ปิดตัวนี้ได้เลยแล้วค่อยเปิดทีหลังก็ได้
โอเคครับแนะนำเลยนะครับ
นะครับผมโอเค แนะนำแบบนี้หมดเลยนะครับผมแล้วก็โหมดตั้งค่าต่างๆทั่วไปตัวนี้ก็เราเปิดให้หมดแล้วความปลอดภัยต่างๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรแนะนำแค่ปิดแค่ตัวนี้พอตัวเดียว
ครับ
ผิดแค่ระบบ
ตัวเลน
ช่วยขับขี่
ครับ
ช่วยการขับขี่
น่าจะ ถูกต้องครับถูกต้องครับแค่นี้พอละที่เหลือก็
อ่า อาจจะไม่เบรกเองใช่ไหมครับตัวนี้
ไม่เบรกแล้วครับผมไม่เบรกเองละ
โอเค
ไม่เบรกเองไม่ออกนอกเลน
ถูกต้อง
แล้ว ACC คืออะไรครับผม
ที่เดินเร็ว
ไอตัวนี้ตัว Adaptive ตัว Cruise Control ตัวนี้นะครับผมที่เราเปิดแต่เราปิดไปแล้วละมันต้องใช้ละเราใช้ตัวนี้ปิดเลย
อ๋อ โอเค ถ้าเกิดเราขับแล้วคือสามารถเปิดใช้ได้เลยระหว่างขับก็ใช้ได้
เปิดเองได้หมดเลย ใช้ได้ครับใช้ได้
ไม่ต้องหยุดรถนะครับ
ครับผมปรับเปิดเองได้เลย
แล้วก็ TJA คืออะไร
ไอตัว TJA คือ หมดเดียวกันครับผม
คล้ายๆกันแต่นี่คือรถติดเราเคยบอกว่า
คล้ายๆกัน
TJA คือรถติดหมดใช้ในการรถติดแบบรถติดติดเยอะๆโอเคแล้วก็ไอตัวที่ว่าเบรกเองมันมีไหมตัวเนี้ยตัวดี
ใช่ครับผมถูกต้องครับผม ใช่ครับถูกต้องครับ โอเคครับ ตัวนี้คือ
ลองดูนะครับที่แบบห้ามเขาบอกห้ามใช้เลย
อ๋อตัวนี้
มีปะ
ไม่มีตัวนี้
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับจะมีตัวนี้ Electric Cruise ตัวนี้
อ๋อก็คือปิดไปก็จบเลย
นะครับผมใช่ครับ ถูกต้องครับก็ทุกอย่างก็เปิดใช้งานปกติแล้ว
นะครับ
เห็นงั้นไม่ปิด
โอเคมีเก็บปิดก่อน
ครับ
ก่อน
โอเค
ปิดก่อนเลยโอเคครับ
ไม่ปิดก่อน
แล้วก็มีอะไรครับที่ต้องแนะนำความสะดวก
ความสะอาดความสะดวกของตัวรถตัวนี้ก็ ตั้งค่าให้หมดแล้วเป็นมาตรฐานทั่วไป
ฟังก์ชันต่างๆ
ฟังก์ชันประตูนะครับปลดล็อกต่างๆจะเอาแบบไหนได้หมดเลย
อือฮึ
นะครับผมโอเคนี่ก็ตั้งให้หมดแล้วเนาะ
ก็ลองเลื่อนๆหาเลยนะครับ
โอเค
พวกนี้นี่คือตั้งแล้วจำใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ครับ จำครับผมจำครับ
มีแค่ไอ้ตัวช่วยเหลือการขับขี่อย่างเดียวเนาะที่ต้อง
ต้องปิดทุกครั้ง
ต้องปิดทุกครั้งทุกครั้งถูกต้องครับ
ตั้งใหม่
โอเค
ผมใช่ครับโอเคต่อไปไฟส่องสว่างตัวนี้
แล้วมาไฟสว่าง
นะครับก็ตั้งโหมดให้หมดแล้วไฟสองทางเข้าบ้านต่างๆไฟสูงออโต้ก็เปิดระบบทั้งหมดแล้ว
อ๋อ
นะครับผม
โอเค
ก็ ความปลอดภัยตัวนี้ขอโทษครับตัวนี้
ครับ
นะครับกรณีเราจอดขวางเราสามารถปลดเกียร์ว่างได้ก็คือติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับผม
อ๋อ
อ๋อเราเขียนได้เหมือนกัน
รถสามารถดันได้เข็นได้
อันนี้เขียนได้
ไม่ต้องกังวลแล้วว่าเราจอดขวางได้ไหมนะครับผม
แต่ต้องปลดเกียร์ P ด้วยใช่ไหมตรงนี้
ถูกต้องครับปลดเกียร์ P ให้อยู่ตำแหน่งเกียร์ N นะครับผม
อืมโอเคต้องแนะนำด้วยนะครับโอเคครับ
เบรกมือปลดไว้ถูกต้องครับครับผม
แต่ถ้าเราไม่เซ็ตตรงนี้มันก็
มันก็ไปได้
จะเข็นไม่ได้
ไม่ได้
เราต้องตั้งค่าตรงนี้ก่อน
ตรง
ถูกต้องครับ
ก่อนดับเครื่องถูก
ก่อนดับเครื่องครับผมก็คือก่อนดับเครื่องตั้งค่าก่อนได้เลยครับ
ตั้งปุ๊บแล้วก็มาตัว N แล้วก็ดับเครื่อง
ถูกต้องครับเปิดไปเลยนะครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเคเบื้องต้น มือใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ค่ะ
มาส่วนที่
จริง
มาส่วนที่หน้าจอครับพี่ก็ดีกว่า
โอเค
มันมีอะไรจะ
หน้าจอนะครับผมโอเคหน้าจอ
ๆโอ้ มัน โดนหน้าพี่
ไม่รู้พี่อยาก
ตัวนี้แสดงสถานะอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้ก็การสตาร์ทรถว่ามีสตาร์ทนานเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยโหมด trip อง trip A trip B ดูได้หมดเลย
คือปรับตรงนี้
ใช่ครับผมถูกต้องครับ อ๋อวิทยุ
ในวิทยุ
วิทยุโอเค
อ๋อได้ยินว่าตรงนี้เป็นตัวเมนูลัดใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดเราจะตั้งค่าให้เป็นตัวแบบ cruise control ก็คือสามารถเซตตรงนี้เลยใช่ไหมครับมี
ตัวนี้ ตัวนี้ครับนี่ฮะตัวนี้เซตตัวนี้ได้เลย
ทำให้หน่อยได้ไหมครับ cruise control
โอเค cruise control นะครับผมแป๊บนึงนะ โทษครับ อ๋อตัวนี้ใช่ไหมพี่ พี่ก่อนนะเดี๋ยวเราขอดูกัน <laughs> จำไม่ได้
เอาคือปิดก่อน
Stop.
ดูโหมดตัวรถตัวนี้เนาะเราสามารถตรวจสอบลมยางได้นะครับผมตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ตัวนี้ได้เลยคือมาตรฐานถ้าเกิดลมไหนอ่อนเนี่ยมันแจ้งเตือนเป็นล้อสีส้มนะครับผมแล้วเราแจ้งเตือนเฉพาะล้อได้เลย
จะดูหน้าพี่
นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันตัวรถนะครับอันนี้ก็ตั้งพวกไฟต่างๆของตัวเรือนไม้ลดได้เพิ่มได้แสงไฟนะครับ เข้าสู่บริการครั้งต่อไปแล้วก็แจ้งเตือนได้หมดเลย
อ๋อมันจะบอกตรงนั้นเลย
บอกหมดเลยครับผมคือเราสามารถแจ้งเตือนแทนเราความจำเราได้เลยนะครับโอเค
ก็คือกดพีเมนู
ถูกต้องครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปได้เลย เลื่อนขึ้นได้เลยครับผมตัวนี้โหมดตัวนี้แสดงอะไรบ้างอันนี้แสดงตัว
อ๋อ
ไมค์ ทิป A ทิป B นะครับผม
ครับ
แล้วก็เลื่อนต่อไปคือตัวนี้คือตัวเช็คลมยางนะครับ
อืม
ประมาณนี้นะครับ
ลมยางไม่เท่ากันนะครับ
ใช่ครับเป็นเท่าจะอยู่เกณฑ์มาตรฐานถือว่าโอเค
คือต้อง38 37ขึ้น
38 37 38 39ได้เลยครับผมใช่ครับ
ต้อง 38เลยใช่ไหมอ๋อห้ามต่ำกว่า37
ถูกต้องครับถ้าตัวไหนต่ำเกินมันจะเป็นล้อสีส้มนะแจ้งเตือนว่ายางลมเราอ่อนนะครับก็สามารถเติมลมได้เลย
อ๋อ
ครับผมโอเค
ครับ
ประมาณนี้ครับพี่
อันนี้ล้อฝั่งขวาอ่อนอยู่นะ
ใช่ไหมฮะ <laughs> อ่อนไหมฮะ
อ่อนนับ 38.3 อัน 39
โอเค โอเคเดี๋ยวก็ไปเติมให้อีกนิดหน่อยนะครับครับผม
โอเค ก็เดี๋ยวยังไงต่อครับมีอะไรต่อครับมีอะไรสงสัยป่ะครับคน
ประมาณนี้ สอบถามได้เลยนะครับ
มือใหม่ ยังไม่เข้าใจตรงไหนอีกไหม อ่ะเข้าใจแล้วเหรอขับเองนะขากลับผมนั่งเป็นผู้โดยสารนะ
โอเคครับ
โอเค
โอเคคร
เดี๋ยวต่อไปัเราจะขอไมค์หน่อยครับ
บ
ต่อไปเราจะไปขึ้นฮอยนะครับให้พี่เขาดูเราจะไปดูใต้ท้องกันนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูใต้ท้องกันเลยครับ
ขึ้นหอย ได้ครับ ได้ครับโอเค
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นฮอยนะครับ ที่ศูนย์บริการ วิชมอเตอร์นะครับเลียบทางด่วนนะครับส่วนนี้ก็คือถ้าอยากจะดูใต้ท้องก็คือดูได้เลย เพียงแค่แจ้งน้องเซลล์นะครับนี่น้องเฟิร์นนะครับ น้องเฟิร์น
เดินทางมาถึงวันรับรถแล้วคุยกันตั้งแต่แบบโอ้นานมากเพราะว่าแบบอ่ะหนูเร่งพี่ไหมคะไม่ได้เร่งนะ
เร่งเป็นน้องบริการดีมากเลยครับอันนี้คือพูดจากใจเลยน้องบริการดีมากก็ติดอะไรแล้วก็ช่วยกันตลอด
นี่ มาดูใต้
แต่เดี๋ยว จะดูใต้ท้องน้องก็ให้ดูนะครับนี่
ใช่
ดูใต้ท้องกัน ก็ยังไม่ได้ล็อกนะเราก็เดินเข้าไปก่อนเลย อันนี้คือน้ำยาน้ำแอร์เนาะ น้ำยาแอร์ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้คือล็อกยังครับล็อกแล้วใช่ไหมครับผมไม่กล้าเดินเข้า
เชิญครับ
โอเค นี่เราก็จะเดินดูทุกซอกเลย ครับ นี่ครับเรามาดูอุ้ยน้ำยาแอร์ใส่หัว ว่า ก็นี่พี่เขาเปิด เราต้องดูนะครับว่าข้างล่างเนี่ยใต้เนี่ยมีอะไรแบบนี่บ้างนะครับต้องคอยเช็คน็อตนะครับ ก็คือใครถ้าจะมาออกรถ MG4 นะครับมาหาน้องเฟิร์นได้นะครับ ถ้าอยากดูใต้ท้องก็บอกน้องกันเลยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูข้างในนะมีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ
ดู
โอ้ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าข้างในคืออะไรแต่เราก็จะดูว่า แผ่นใต้ท้องเนี่ยมีความสมบูรณ์อยู่ไหมนะฮะ บูธต่างๆเนาะมีสนิมไหม โอเค ก็คือโดยรวมก็คือ ปกติดีครับ นะครับ ก็คือที่เห็นนี่คือน้ำยาแอร์ที่มันหยด
ความเย็นนะครับ
เปิดเย็นเกินเนาะแล้วมันหยดติ่งๆเลย
ทุกคนเราจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันไม่มีเรื่องบังเอิญ
อืม
เพราะเราไปเดินจริงๆเราไปเจอน้องเซลล์อ่ะน้องเซลล์ชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
เป็นน้องที่สวยและน่ารักมากยินดีต้อนรับทุกคนนะคะคือเราไปเจอน้องเขาอะที่แฟชั่นคือเราอยู่แถวนี้เราก็ไม่ตั้งใจอะไรหรอกแล้ววันนั้นก็จะปิดบูธแล้วเนาะ
ใช่ใช่ดึกแล้ว
จะปิดบูธแล้วเหงาๆยืนเหงาๆกันแล้วก็เฮ้ยทำไมบูธนี้เหงาจังเลย
ใช่
<laughs> เราไปแจมพอไปแจมปุ๊บ น้องเขาน่ารักมากน้องเขาบอกทุกอย่างแบบตอบคำถามเราได้หมดเลยแล้วก็บริการดีมากติดขัดอะไรคือแบบน้องตอบได้แล้วก็น้องไม่เคยเร่งอยากได้อะไรแบบไหนคุยกันได้เซลล์ที่นี่น่ารักมากแล้วของแถมเอาไว้หลังไมค์กันของแถม
ไม่เร่ง แล้ว
แจกเยอะ
เดี๋ยวโทรหาน้องเลยให้น้องบอกเบอร์โทรเลย
ใช่มีอะไรติดต่อน้องได้นะคะ
ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์โทร 0893270747 ค่ะ หรือไม่ก็ลูกค้าสะดวกทักไลน์ก็ทักมาได้เลยID ไลน์นะคะก็จะเป็น FERN แล้วก็ underscore C 3ตัวนะคะก็คือ fern_CCC ค่ะ สามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ ลองสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ค่ะ
ที่ถามว่าจะไปมอเตอร์โชว์ด้วยใช่ไหม
ใช่วันพบกันที่งานมอเตอร์โชว์หนูไปวันนี้เลย วันนี้วันที่2นะคะ
อันนี้ที่อาจจะ on พรุ่งนี้
ได้
อาจจะ on พรุ่งนี้เลย
หนูมีไปวันที่2แล้วก็วันที่5กับวันที่6ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างพูดมาเลยครับ
โอ้ตอนนี้นะคะ MG4 ก็ยังมีโปรโมชั่นส่วนลดจากรัฐบาลถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนลดจากทาง MG อีก 100,000 บาทค่ะ
จะบอกว่าอันนี้นะน้องเฟิร์นให้ฟิล์มเซรามิก 3M ด้วยนะครับ
ใช
ก็คือคุยกับน้องได้เลยนะ
่
ก็แนะนำพี่เซลล์
ใช่
แนะนำพี่เซลล์ท่านหนึ่งครับที่รีวิวการใช้รถของเรานะครับนี่ครับพี่ชื่ออะไรครับ
พี่บูลครับพี่บูลครับ
พี่บุญนะครับ
จาก MG พิสมอเตอร์ครับผม
นี่ก็พี่คนนี้ก็น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ใช่
ก็มาหาอยู่ในเครือเดียวกันปะ
อยู่ในเครือกันครับช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันครับผมได้เลยครับครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อยู่ในเครือเดียวกันโอเคครับพี่ ครับขอบคุณนะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ